สวัสดีค่ะ เด็กๆคาบเรียนวิชาคณิตศาสตร์วันนี้นะคะ เราจะทำงานในหนังสือในหน้าที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด และ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างใน หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ก่อนค่ะ ให้เด็กๆหาคำตอบเติมลงไปในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ มาดูข้อที่หนึ่ง จำนวน สิบ บวกกับจำนวนไหนแล้วได้ สิบหก สิบ บวกกับ หก ก็จะมีค่าเท่ากับ สิบหก ค่ะ ข้อที่สอง สาม บวกอีก ห้า มีค่าเท่ากับ สิบแปด ค่ะ ต่อไป สอง บวกกับ สิบสอง มีค่าเท่ากับ สิบสี่ ค่ะ ข้อที่สี่ สิบห้า บวกอีก สี่ มีค่าเท่ากับ สิบเก้า ข้อที่ห้า สิบ บวก สาม มีค่าเท่ากับ สิบสาม สิบแปด บวก หนึ่ง มีค่าเท่ากับ สิบเก้า ด้านล่างก็มาเติมตัวเลขที่หายไปค่ะ สิบสอง บวกเพิ่มอีก ห้า มีค่าเท่ากับ สิบเจ็ด สิบสี่ บวกเพิ่ม สี่ จึงจะมีค่าเท่ากับ สิบแปด สิบห้า บวกอีก ห้า มีค่าเท่ากับ ยี่สิบ แปด บวก เจ็ด มีค่าเท่ากับ สิบห้า สิบเอ็ด บวก หก มีค่าเท่ากับ สิบเจ็ด สิบ บวก เก้า มีค่าเท่ากับ เก้า มาดูหน้าต่อไปหน้าที่หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เติมตัวเลขลงไปในช่องว่างให้ถูกต้อง สิบ บวกกับจำนวนสี่ จึงจะมีค่าเท่ากับสิบสี่ สิบสอง บวกเจ็ด มีค่าเท่ากับสิบเก้า ห้า บวกสิบเอ็ด มีค่าเท่ากับสิบหก สิบสาม บวกสี่ มีค่าเท่ากับสิบเจ็ด แปด บวกสิบเอ็ด มีค่าเท่ากับสิบเก้า สิบสาม บวกอีกห้า จึงจะมีค่าเท่ากับสิบแปด เจ็ด บวกเจ็ด มีค่าเท่ากับสิบสี่ และข้อสุดท้าย สาม บวกสิบสาม มีค่าเท่ากับสิบหก สำหรับวิชาคณิตศาสตร์วันนี้มีงานสองหน้านะคะ เด็กๆกลับไปเขียนเติมคำตอบลงไปในช่องว่างได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ